ทำเพจเกี่ยวกับไอ้หลงสายชิวนะครับทำไปสักพักหนึ่ง ไม่มีคนกดติดตามไม่มีคนกดไลค์ก็เลยปิดเพจเอาไว้ เพราะว่าเราก็รู้กันอยู่แล้วนะครับถ้าไม่จ่ายแม่งปิดกั้นการมองเห็นไม่จ่ายไม่ดันผมก็เลยปิดนะ มานานพอสมควรวันดีคืนดีมาแจ้งเตือนอีกนะ ขนาดปิดเพจไม่เคยได้ใช้เพจเลยนะไม่เคยได้โพสอะไรเลยนะ อยู่ดีๆมันก็ขึ้นมาแจ้งเตือนไงไปดูกันครับ
ครับผมเหตุผลที่ผมเลิกเล่นแอปฟ้าเพราะอะไร วันดีคืนดีมันก็เด้งขึ้นมาแบบนี้ครับผม เพจของคุณถูกยกเลิกเผยแพร่ละเนื่องจากเพจนี้ขัดต่อมาตรฐานชุมชนเกี่ยวกับสแปม เห็นปะ คือผมไม่ได้ไปทำอะไรกับมันเลยอยู่ดีมันก็แจ้งเตือนขึ้นมา ดำเนินการต่อเห็นไหม แล้วมันก็มาอยู่ดีๆมันก็มาตัดสินนะว่าเพจผมมีปัญหานะครับ ผมก็เลยเลิกเลยนะเดี๋ยวนี้ผมเลิกเล่นละนะครับนะ ผมก็จะบอกว่าไม่ยอมรับคำตัดสินนะ แล้วก็ให้ดำเนินการต่อ แล้วมันก็ปิดเพจผมไปนะครับ พอผมเข้าไปในเพจปั๊บกดจะลองลบ รูปภาพดูมันบอกว่าอะไร เห็นไหมบัญชีของคุณถูกจำกัดขนาดนี้ คุณถูกบล็อกไม่ให้ดำเนินการชั่วคราวหากคนเห็นว่าเนื้อหานี้ไม่เหมาะสมมาตรฐานของเราโปรดแจ้งให้เราทราบ โอเค ก็เลิกเล่นครับผมอันนี้วันนี้พอแวะเข้ามาดูปั๊บแม่งมีปัญหาแบบนี้นะ บางคนแบบทำเพจไปแบบมีคนติดตามแบบเป็นหมื่นเป็นพันคนเนี่ยกว่าจะสร้างเพจสร้างตัวตนได้วันดีคืนดีแม่งมาบล็อกบล็อกก็ไม่เป็นไรบล็อกก็ย้ายนะไปเล่นแพลตฟอร์มอื่นแค่นั้นเองนะครับเป็นประมาณนี้นะ บ๊ายบายครับแอปฟ้า